เสียงฝีเท้าดังก้องในโรงจอดรถใต้ดิน ขณะที่ไฟส่องสว่างอัตโนมัติค่อยๆ เปิดทีละดวงเผยให้เห็นรถคันหนึ่งที่สะกดสายตา เส้นสายโค้งมนเงาสีฟ้าละมุนสะท้อนแสงนีออนบนตัวถัง มันคือ BYD ATTO 3 2026 รถยนต์ไฟฟ้าที่หลายคนพูดถึงในปีนี้ กล้องค่อยๆ แพนเข้าใกล้ไฟหน้า Dragon Eye ที่เปล่งแสงคล้ายมีชีวิตเสียงดนตรีเริ่มดังเบาๆก่อนเสียงพากย์ค่อยปรากฏขึ้น นี่ไม่ใช่แค่รถ SUV ไฟฟ้า แต่นี่คือการยืนยันว่า BYD เข้าใจคนรุ่นใหม่ได้ลึกกว่าที่เคย ภายนอก ATTO 3 ดูโดดเด่นในสไตล์ Dragon Face 3.0 ดีไซน์ที่ BYD ออกแบบเองไฟหน้า LED เรียวยาวเหมือนดวงตามังกรเส้นสายด้านข้างถูกขีดไว้อย่างเฉียบคม ล้อขนาด 18 นิ้วลายใหม่สะท้อนแสงแดดในทุกมุมมอง ตัวถังดูคล่องแต่แข็งแรง เส้นหลังคาลาดลงเล็กน้อยให้ความรู้สึกสปอร์ต เมื่อเดินเข้าใกล้ประตูจะปลดล็อกอัตโนมัติเสียงคลิกเบาๆดังขึ้นมือสัมผัสกับวัสดุเย็นเรียบ นั่นคือโลหะผสมอลูมิเนียมคุณเปิดประตูเข้าไปในห้องโดยสาร แล้วทุกอย่างเปลี่ยนทันที ภายในคืออีกโลกหนึ่งสีแดงน้ำเงินและเทาถูกจัดวางอย่างมีจังหวะ เหมือนห้องของคนที่รักเทคโนโลยีแต่ไม่ทิ้งศิลปะ แดชบอร์ดลายคลื่นพวงมาลัยแบบ 2 ก้านหน้าจอกลางขนาด 15.6 นิ้วหมุนได้แนวตั้งแนวนอนตามใจระบบ D-Link รองรับแอปเกือบทุกชนิดเสียงเพลงดังจากลำโพง Direct HD เสียงใสสะอาดจนแยกได้แม้โน้ตเดียว คุณกดปุ่มสตาร์ทเสียงเครื่องยนต์เงียบสนิทไฟส่องภายในค่อยๆ เปลี่ยนสี จากฟ้ากลายเป็นแดงเสมือนบอกว่ารถพร้อมสำหรับการเดินทาง มอเตอร์ไฟฟ้า 150 กิโลวัตต์หรือ 204 แรงม้าถูกซ่อนอยู่ใต้ฝากระโปรงแรงบิด 310 นิวตันเมตร พร้อมตอบสนองทันทีที่กดคันเร่ง ATTO 3 พุ่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ใน 7.3 วินาทีแต่ที่น่าทึ่งคือความนิ่งไม่มีเสียงสั่นไม่มีแรงสะท้าน บนถนนจริงเสียงยางสัมผัสพื้นเรียบแน่นตัวถังถูกปรับจูนใหม่ให้เข้าโค้งได้มั่นคงกว่าเดิม ระบบกันสะเทือนแมคเฟอร์สันหน้า torsion beam หลังแต่ BYD ปรับค่ามุมองศาให้ตอบสนองนุ่มนวลกว่าเดิม เมื่อเข้าโค้งคุณรู้สึกได้ถึงน้ำหนักพวงมาลัยที่แน่น ไม่ลื่นแต่แม่นยำ กลางทางหลวงคุณมองกระจกข้างเห็นเส้นแสงวิ่งผ่านขณะรถยังคงนิ่งเหมือนลอยระบบ NVH ใหม่ของ BYD เก็บเสียงลมได้เกือบสมบูรณ์ในห้องโดยสารมีแต่เสียงดนตรีจากเพลย์ลิสต์ที่คุณเลือกเอง เมื่อถึงเส้นทางภูเขารถยังคงมั่นใจแรงม้าพร้อมทุกจังหวะระบบเบรก Regeneration ทำงานเนียนจนแทบไม่รู้สึกระหว่างลงเขาระบบ V2 ยังสามารถจ่ายไฟให้เครื่องใช้ไฟฟ้าได้ สูงสุด 3.3 กิโลวัตต์ คุณสามารถต้มน้ำหรือเปิดโน้ตบุ๊กกลางป่าได้โดยไม่ต้องมีปลั๊กไฟ กล้องค่อยๆ แพนไปยังป้ายชื่อ Blade Battery ใต้ท้องรถนี่คือหัวใจสำคัญของ ATTO 3 แบตเตอรี่ชนิด LFP ปลอดภัยสูงไม่ลุกไหม้ง่ายทดสอบแทงทะลุยังไม่เกิดไฟชาร์จได้เร็วกว่าเดิมรองรับ DC Fast Charge 88 กิโลวัตต์ชาร์จ 30-80% ใน 30 นาทีระยะทางวิ่ง 510 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จตามมาตรฐาน NEDC ช่วงบ่ายแสงแดดสะท้อนจากตัวรถสี Surf Blue เงาวับราวน้ำทะเลกล้องแพนรอบตัวถังเผยเส้นสายที่สะท้อนแสงในทุกมุม คุณเห็นผู้คนมองตามเพราะ ATTO 3 ดูต่างจากรถทั่วไปในเมืองไทย กลับเข้ามาในห้องโดยสารคุณเปิด panoramic sunroof แสงแดดอ่อนๆส่องเข้ามากลิ่นหนังสังเคราะห์ที่ BYD เลือกใช้ไม่มีกลิ่นสารเคมีแรงระบบฟอกอากาศ PM 2.5 ทำงานเงียบบรรยากาศภายในเหมือนห้องพักระดับ 5 ดาวที่เคลื่อนที่ได้ ในเมืองรถตอบสนองไวเหมาะกับการขับในกรุงเทพมหานคร ระบบกล้อง 360 องศาช่วยให้จอดง่าย แม้ในซอยแคบระบบช่วยขับ ADAS รุ่นใหม่ทำงานต่อเนื่องตรวจจับคนเดินถนนจักรยานยนต์และรถรอบข้างทุกอย่างถูกออกแบบให้ผู้ขับขี่สบายใจ โดยไม่ต้องเหนื่อย ค่ำลงคุณขับ ATTO 3 เข้าสู่ถนนลอยฟ้าเสียงเพลง Lo-Fi ดังเบาๆ ในห้องโดยสารแสงเมืองสะท้อนบนตัวถังสีฟ้าเหมือนคลื่นน้ำในความมืดรถลื่นไหลไปอย่างเงียบสงบแต่เต็มไปด้วยพลังคุณมองไปยังหน้าจอกลางเห็นแผนที่ที่นำทางด้วยเสียงหญิงสาวจากระบบไดพิลอตเธอพูดว่าถึงจุดหมายปลายทางแล้วค่ะ คุณหยุดรถปิดไฟหน้าแสงสุดท้ายของวันสะท้อนบนโลโก้ BYD ที่ฝากระโปรงและใน